มีหลายท่านอยากจะทราบว่าในแอปพลิเคชันของเรานั้นมีสินค้าอะไรบ้าง วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับ Wheat Grass Collagen C น้ำผักสำหรับคนรักสุขภาพนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทานผักผลไม้ไม่เพียงพอในแต่ละมื้อในแต่ละวัน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะครับ Wheat Grass ประกอบไปด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายหลายชนิดสรรพคุณในการแก้ปัญหาให้กับคุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความดัน เบาหวาน ภูมิแพ้ ท้องผูก ขับถ่ายไม่สะดวก เพียงชง Wheat Grass 2 ช้อนชาละลายในน้ำดื่ม คุณจะได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย เทียบเท่ากับคุณรับประทานผักผลไม้ในปริมาณ 1 กิโลกรัม Wheat Grass มั่นใจปลอดภัยรับรองมาตรฐานจากอย.สนใจสั่งซื้อ Wheat Grass add ไลน์มาได้เลยครับ